เอาละมาถึงช่วงสดชื่นของคุณจ๊ะเอ๋สวัสดีครับ
สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะ
ครับ
คุณอรชุลี พิศลยบุตรนะฮะ
ทำไมคะตั้งแต่ต้นรายการมันไม่สดชื่นเหรอคะ
จะเริ่มด้วย มันก็มีสองแรงไงมันก็ดูสดชื่นนะฮะดูกระปรี้กระเปร่าคึกคัก
ต้องมาถึงกีฬา
ไม่มีพวกนะ
ฮะ
พอถึงกีฬา
ต้องมาถึงกีฬา
ยี้เหรอ
เดี๋ยวเขามาแล้วนะ
<laughs> เอาคุณจะเอเริ่มเลยดีกว่า
มากันเรื่องแรกจะพาไปดูเรื่องของสัตว์กันบ้างไม่ใช่ธรรมดานะคะเป็นเรื่องแปลกๆของสัตว์ค่ะที่ผิดธรรมชาติทีเดียวนะคะที่ประเทศจีนค่ะ
ที่จีนอีกแล้ว
ทำไมฮะมีอะไรฮะ
ใช่นี่ดูเจ้าตูบตัวนี้ก่อนนะคะดูธรรมดาไหมนี่มันไม่ได้พิการหรืออะไรนะแต่ว่านี่ที่เมืองฉงชิ่งของจีนค่ะเขาลากขาหลังไปตามถนนนะอยากให้คนดู ไม่ได้อะไรเลยนะคะก็สามารถที่จะเดินได้ตามปกตินะคะแต่ว่าที่ทำให้เห็นว่าลากขาไปมาเนี่ยนะคะก็คือว่า
เพราะว่า
ชอบที่จะให้คนสนใจ
เรียกร้องความสนใจ
เรียกร้องความสนใจคือ
มีปัญหาแล้วเนี่ย
ตอนนี้ที่ตูบมีปัญหา
หรือ
ทำไมฮะ
ใช่ค่ะ
มันคัน
อุ้ย
ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ถามนะอันนี้ก็มาที่เรื่องของสิงโตทะเลกันบ้างนะคะตอนความรักของแม่ค่ะคือที่มันแปลกก็คือว่าลูกสิงโตทะเลอายุเกือบเดือนแล้วนะคะตามธรรมชาติต้องลงน้ำได้แต่ว่าแม่หวงเนี่ยไม่ยอมให้ลงน้ำนะคะลูกสิงโตก็เลยเอาแม่แม่อยากขอลงน้ำหน่อยนะคือคนทำข่าวเขาพากมาเห็นว่าแม่ไม่ยอมนะคะหวงลูกมากกันลูก
เหมือน ไม่มีอะไร กั้นตลอดนะ
ไม่ให้ลงน้ำเลย
แม่เดี๋ยวจมต้องให้
คือ คือตัวเล็กก็อยาก
เดี๋ยวจม
เรียน
ลง
นี่มาเรื่องของแมวค่ะทอมกับเจอรี่นะคะแมวตัวหนึ่งค่ะนิสัยไล่จับหนูแต่ว่าไม่ได้ไล่ตะครุบให้ตายนะคะไล่ไปเล่นๆค่ะเนี่ยนะคะกลิ้งไปกลิ้งมานี่แหละหนูคงปวดหัวนะคะเพราะว่า ลงไปหลายตลบแล้วนะคะใช่ค่ะ
ปัดไปปัดมาใช่ไหม โหมึงกัดกินกูเถอะ
ก็
โอ้ยกูจะไปมึงก็ไม่ให้ไปโอ้ยมึงฆ่ากูเลย
ใช่
โอ้
เขาบอกว่าในการ์ตูนเนี่ยทอมกับเจอรี่ถึงว่าจะหนูชนะใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยแมวชนะสงสารนะ
เลี้ยงเนี่ยนะเลี้ยงปัด
สง
เลี้ยงไปเรื่อยๆแล้ว
สัยเป็นแมวมังสวิรัติ
เสียชาติแมวจริง
โอ้ มา
ค่ะก็มาที่เรื่องของอากาศหนาวกันบ้างนะคะที่ยุโรปค่ะตอนนี้นี่หลายคนก็ได้รับความเดือดร้อนนะคะมีผู้เสียชีวิตไปมากทีเดียวเพราะว่าอากาศเนี่ยลดลงต่ำที่สุดในรอบ30ปีค่ะเริ่มกันที่อิสตันบูลของตุรกีกันก่อนนะคะหิมะตกหนักที่สุดในรอบ30ปีค่ะการจราจรมองไปทางไหนนี่ก็เรียกว่ากลายเป็นอัมพาตเลยนะคะรถติดกันมากทีเดียวค่ะอุณหภูมิลบ10องศาเซลเซียสนะคะ
ครับ โอ้โห
ชาวบ้านก็พากันไม่พอใจนะคะว่าทางการท้องถิ่นเนี่ยไม่มีแผนรองรับภัยธรรมชาติทำให้ผู้คนเนี่ยต้อง เรียกว่าเดินเท้านะคะหรือว่าช่วยเหลือตัวเองด้วยการรอรถซึ่งก็นานมากมาไม่ตรงเวลาซะด้วยนะคะแล้วก็รถติดกันมากมายทีเดียวนะคะที่ตุรกีค่ะส่วนที่ยูเครนนะคะก็มีผู้เสียชีวิตจากอากาศหนาวเย็นแล้วกว่า30คนค่ะส่วนใหญ่นี่ก็อยู่บนท้องถนนนะคะเพราะว่าอุณหภูมิที่นั่นเนี่ยลบ23องศาเซลเซียสทั้งที่กรุงเคียฟแล้วก็เมืองอื่นๆด้วยนะคะโรงเรียนนั้นก็ต้องหยุดการเรียนการสอนกันเลยแล้วก็ต้องสร้างที่พักชั่วคราวให้กับคนเร่ร่อนหลายร้อยคนด้วยค่ะ ที่โปแลนด์ก็เหมือนกันค่ะมีผู้เสียชีวิตจากอากาศหนาวจัดแล้ว 15 คนนะคะอุณหภูมิลดต่ำลงเหลือลบ 27 องศาเซลเซียสใช่ค่ะแม่น้ำก็กลายเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ
นั่นคือน้ำใช่ไหมเนี่ย โอ้โห
เดือดร้อนกันค่ะทางการก็ต้องสร้างที่พักชั่วคราวด้วย
นี่น้ำนะฮะ
แล้วก็มาติดตั้งเครื่องทำความร้อนด้วยเพราะว่าผู้คนที่เสียชีวิตเยอะๆเนี่ยก็คือว่าเป็นคนที่เร่ร่อนไงไม่มีบ้านนอนก็เลยเสียชีวิตกันเยอะนะคะการจราจรก็รถติดกันมากทีเดียวนะคะผู้คนก็
ดูดิฮะ นี่ก็ต้องปิดจมูก
เดือดร้อน ใช่ค่ะเพราะจมูกเย็นน่ะบิดออกมาได้เลย
ไม่งั้ นมันจะเหมือนกับว่าโดนอะไรทิ่มแทงในปอดนะ
แห้งมาก
พวกคุณ ไม่รู้พวกคุณไม่เคยอยู่ในที่ที่มันมีหิมะขนาดนี้
ค่ะ
ใช่ครับใช่
อ๋อค่ะ
หายใจเข้าไปเหมือนว่ามันมี
มันเสียดแทงมีเข็มไปทิ่มแทงปอด
ถูกต้องถูกต้องมันเจ็บมันเจ็บ
พี่ทราบดี อืม
พี่กนกไปมา
ต่อไปเจ๊เอ๋
เติบโตที่นั่น <laughs> คือเติบโตที่นั่น
โอ้โหดูดิฮะท่านผู้ชม
ค่ะนี่ก็ลำบากมากเลยทีเดียวนะคะคนที่ต้องเดินทางไปทำงานไงเพราะว่าที่ทำงานเขาไม่ได้หยุดเนี่ยก็ต้องไปเหมือนกันนะคะ
อืม
นี่ประเทศไหนนี่
ก็ มีที่เอเธนส์ด้วยนะคะ -14 องศาเซลเซียสนะคะ
โอ้ โหเมื่อกี้อะไรอ่ะ
รัสเซีย-40เหรอ
น้องๆที่ไปแข่งแกะสลักน้ำแข็งที่ฮาร์บินตอนนั้นที่เราคุยกันเนี่ย-35เราว่าสุดๆแล้วนะ ที่รัสเซีย
นี่ -40
อืม
-40
-40
-40 ใส่ประมาณกี่ชั้นน่ะ
เยอะเลย
เท่าไหร่ก็ไม่พอ
ออกไม่ได้
ออกจากบ้านแม่ต้องเปิดฮีเตอร์
มันต้องอยู่ในฮีตเตอร์อย่างเดียวออกไม่ได้เลยใส่กี่ชั้นเนี่ยออกมาก็แบบโอ้โหใช่ไหมฮะ
ใช่
เชี่ยวชาญมาก <laughs>
เคยอยู่รัสเซีย
โตที่นั่น
อย่าไปนะท่านผู้ชมฮะช่วงนี้ตุรกีโปแลนด์รัสเซียเนี่ยคือไปไม่ได้เลยนะฮะ
เปล่า พี่กนกใช้ประสบการณ์จากที่ไปอยู่บ้านหลินปิงมา เชิญค่ะ
เชิญครับเชิญ
มันชอบล้อเลียนเนี่ย
เดี๋ยวช่วยพาไปเรื่องอื่นจะได้ไม่เป็นไรนะ
ไปเจ๊เอ๋ก็ช้าเนี่ย
ค่ะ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 เดี๋ยวไปต่อเลยนะคะเรื่องของอาเซียนค่ะเลขาธิการอาเซียนนะคะก็บอกว่าจะขอร้องให้ประชาคมโลกนะคะให้ยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรพม่านะคะ
NHK in Tokyo on Tuesday.
เพื่อที่จะจูงใจให้พม่าเนี่ย
The ASEAN leader was upbeat about Myanmar's transition last year from military rule to civilian administration.
พัฒนา เรื่องของระบอบประชาธิปไตยนะคะ ดร. สุ รินทร์พิสุวรรณเลขาธิการ สมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนนะคะไปพูดที่
He also praised the authorities' release of political prisoners.
กรุงโตเกียวค่ะบอกว่าหลังจากพม่าถ่ายโอนอำนาจจากรัฐบาลทหาร
It looks like it's moving in the right direction.
มาสู่รัฐบาลพลเรือนจากการเลือก ตั้งเมื่อปลายปีที่แล้ว
If Myanmar moves in one direction that is positive
นะคะ ก็เห็นได้ ชัดเลยว่าพม่าเดินไปถูกทางแล้วโดยเฉพาะการปล่อย
and constructive,
นักโทษการเมือง
ASEAN would be behind it so that
หลายคนเมื่อเร็วๆนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการปฏิรูป
we can encourage more rather than
ประเทศไปสู่ความเป็นประชาธิปไตย ที่ควรจะสนับสนุนค่ะซึ่งอาเซียนก็
rolling back.
จะหนุนพม่าให้เดินหน้าต่อไปอย่างรวดเร็วนะคะโดยเฉพาะ
Sarin said it's important that Myanmar's parliamentary by-elections in April be fair.
ในการเลือกตั้งซ่อมที่จะมีขึ้นเดือน เมษายนนี้ก็ต้องโปร่งใสและก็ยุติธรรม
Democracy movement leader Aung San Suu Kyi is expected to run.
ซึ่งก็จะมีนางอง
The ASEAN chief said the end of Western sanctions would further help the country's reforms.
ซานซูจีเนี่ย นะคะ มาลงในการเลือกตั้งซ่อมด้วยนะคะพ ร้อมกันนั้นก็อาเซียนก็ขอชวนให้ญี่ปุ่นช่วยกันสนับสนุนพม่าด้วย
One element
การลงทุน
that would accelerate this
ด้านสาธารณูปโภคนะคะ อย่างเช่นถนนรถไฟ
and help improve the life of the people
การโทรคมนาคมและพลังงานก็จะถือ เป็นการเปิดตลาดสินค้าออกจากญี่ปุ่นพร้อมกันไปด้วยค่ะ
would be the lifting of the sanctions.
ขณะเดียวกันนะคะด้านรัฐบาลพม่าก็ประกาศว่าจะชวนต่างชาติเข้ามาลงทุนในพม่าอย่างเต็มที่ค่ะโดยเฉพาะด้านสาธารณูปโภคนะคะก็มีการนำข้อเสนอเข้าสู่การพิจารณารับรองจากรัฐสภาแล้วเมื่อวานนี้
About 600 lawmakers from the upper and lower houses of parliament attended the session.
แล้วก็มีการ พิจารณางบประมาณปี นี้ด้วยนะคะ ก็มูลค่าสูงเป็นประวัติการณ์ค่ะถึง 52,000 ล้านดอลลาร์นะ
The government forecasts record annual income worth $52 billion.
คะ โดยเงิน งบประมาณส่วนใหญ่นี้ ก็ จะนำไปใช้สร้าง เขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำนะคะ
It said it would allocate funds to upgrading Myanmar's infrastructure.
โรงไฟฟ้าแล้วก็ระบบสื่อสารโทรคมนาคมให้เท่าเทียมกับชาติเพื่อนบ้านด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะทางอาเซียนบวก3เองนะคะก็จะมีการจัดตั้งหน่วยงานเหมือนกันนะคะเพื่อที่จะดูแลในเรื่องของการเงินไม่ให้เกิดวิกฤตซ้ำรอยในยุโรปค่ะ ประเทศสมาชิกอาเซียน
A ceremony held in Singapore today marks the inauguration of the ASEAN Plus 3 Macroeconomic and Research Offices,
10 ชาตินะคะก็ร่วม มือกับญี่ปุ่น จีนและเกาหลีใต้ ค่ะมาเปิดตัว สำนักงานเศรษฐกิจมหภาคและการวิจัยอาเซียนบวก 3หรือว่า AMRO ที่สิงคโปร์นะคะ
or AMRO.
สำนักงานนี้จะทำ
The body is formed by 13 countries, such as the members of the Association of Southeast Asian Nations,
หน้าที่ติดตามตรวจ สอบและวิเคราะห์นโยบายการเงินการคลังของประเทศ ต่างๆในภูมิภาคเอเชีย
as well as Japan, China, and South Korea.
รวมไปถึงจะตัดสินใจด้วย ว่าจะใช้มาตรการไหนมาเพื่อยับยั้งไม่ให้เกิดวิกฤต การเงินในภูมิภาคนะคะ
In the wake of the Asian monetary crisis in 1997, the 13 countries established a multilateral currency swap arrangement in order to make funds available to debt-strapped nations during periods of financial turmoil.
ทางอดีตผู้บริหารธนาคารกลาง จีนนะคะก็บอกว่าสิ่งที่สำคัญมาก ขณะนี้ก็ คือการเสริม สร้าง ระบบการ เงินของภูมิภาคให้แข็งแกร่งมากขึ้นเพื่อเป็น โล่กำบังนะคะไม่ให้เอเชียเนี่ยต้องปั่นป่วนจากพิษหนี้สินในยุโรปอย่างที่เผชิญอยู่ใน
AMRO analyzes economic data and decides whether or not to implement currency swaps.
ปัจจุบันค่ะ ทางด้านของชาวริพับลิกันนะคะตอนนี้ก็ออกไปใช้สิทธิ์นะคะเลือกตั้งขั้นต้นกันหรือว่า primary นะคะที่รัฐฟลอริดา
อืม
ซึ่งนายมิตรรอมนีย์นั้นก็เป็นตัวเก่งในรัฐนี้ค่ะ ผลการหยั่งเสียงก่อนวันเลือกตั้งนะคะพบว่านายมิตรรอมนีย์มีคะแนนนิยมนำนายนิวกิงกริชเป็นตัวเลขถึง2หลักค่ะรัฐฟลอริดาเป็นอีกรัฐหนึ่งนะคะที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาเศรษฐกิจอย่างมากตัวเลขคนว่างงานที่รัฐนี้เกินกว่า 9% นะคะแล้วก็อสังหาริมทรัพย์หลุดจำนองและถูกยึดมากมายทีเดียว ผู้ลงคะแนนที่เมืองแทมปาคนหนึ่งค่ะบอกว่านายรอมนีย์เป็นนักธุรกิจฝีมือดีอาจช่วยเหลือชาวฟลอริดาได้และรัฐฟลอริดานี้ก็ถือเป็นเวทีเลือกตั้งอีกแห่งที่มีการหาเสียงด้วยการสาดโคลนกันอย่างหนักนะคะโดยผ่านทางสปอตโฆษณาทางโทรทัศน์ด้วย ทางด้านของนายนิวกิงริชนั้นยอมรับว่าอาจพ่ายแพ้ในฟลอริดาแต่ก็เชื่อมั่นว่าผลแพ้ชนะจะมีขึ้นเดือนมิถุนายนหรือว่ากรกฎาคมนี้ไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ ด้านนายรอมนี่เองนะคะคนนี้นะคะก็ได้พูดที่สนามฟลอริดาว่าจะส่งเขาสู่การได้รับเลือกเป็นผู้แทนพรรครีพับลิกันลงชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐ จากนายบารักโอบามาซึ่งอยู่ฟากเดโมแครตได้อย่างแน่นอนนะ คะ
Hey guys, thanks.
ส่วนผลสำรวจของสำนักข่าวรอยเตอร์นะคะเมื่อวันจันทร์พบว่านายรอมนี่นั้นจะได้รับชัยชนะเหนือนายกิงริชด้วยคะแนน 43-28% สำหรับรัฐฟลอริดานี้นะคะ
Today is the most important thing in the world to me.
อนุญาตให้ลงคะแนนผ่าน
<laughs> All right.
อีเมลได้
I mean, I obviously want to do really well here in Florida
ซึ่งก่อนวันเลือก ตั้ง ได้มีผู้ ใช้สิทธิ์ผ่านอีเมลไป
and get the support of people in Florida and be able to take that to the next state and then to the next state.
แล้วกว่า 35% ค่ะ หลังจาก เวทีที่ ฟลอริดาแล้วนะคะสนามต่อ ไปก็จะเป็นการหยั่งเสียงที่รัฐเนวาดาซึ่งกำหนดไว้ในวันเสาร์ที่
Florida has the biggest cache of delegates of any of the states so far.
4 กุมภาพันธ์นี้นะคะโดยเป็นการเลือกตั้งแบบ คอคัสค่ะ
And of course, it's a big state. And in some respects, Florida is
ส่วนในการแถลงนโยบายประจำปีครั้งสุดท้ายนะคะของนายบารักโอบามาที่ผ่านมานะคะทางสื่อของจีนเนี่ยเขาได้ไปจับคำพูดหนึ่งด้วยนะคะว่ามีการโจมตีนโยบายของจีน
อ่า
ซึ่งเขาก็บอกว่าเอ๊ะจะพูดไปทำไมนะคะไปฟังจากคุณสุทธิชัยค่ะ
ประธานาธิบดีบารักโอบามากับจีนนั้นทัศนคตินี่เปลี่ยนไปเยอะเลยครับ โดยเฉพาะเมื่อฟังรายงานประจำปีต่อรัฐสภาของโอบามาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อปีที่แล้วนี่เอง โดยเฉพาะตอนที่ขึ้นมาในรับตำแหน่งใหม่ๆเนี่ยบารักโอบามาจะยกตัวอย่างจีนในแง่บวก แต่ว่าใน State of the Union ปีที่แล้วกับปีนี้นี่หนักเลยครับ ยกตัวอย่างจีนเนี่ยในแง่ลบมากๆ ล่าสุดเนี่ยที่พูดในสภาบอกว่าประเทศจีนเป็นประเทศที่ชอบขโมยทรัพย์สินทางปัญญา และทำให้สินค้าตัวเองถูกเพื่อที่จะเข้ามาในตลาดสหรัฐ ก็เข้ากับเป็นการแย่งเอางานการของสหรัฐไปจากคนอเมริกัน แปลว่าคนตกงานเพราะว่าสินค้าจีนถูกๆเข้าไปตีตลาดในสหรัฐอเมริกา และในคำประกาศนี้ก็บอกด้วยครับว่าอเมริกานั้นได้ฟ้องจีนในหลายๆเรื่อง โอบามาประกาศเลยครับว่าจะไม่ยอมให้คู่แข่ง เล่นผิดกติกา อันนี้ไม่ได้ระบุจีนแต่ใครๆก็รู้ครับว่า โอบามาหมายถึง จีนแน่นอน บอกว่าเราเนี่ยได้ฟ้องจีนในหลายกรณีและก็ได้ผล อ้างว่านี่จะทำให้คนจีนรัฐบาลจีนได้รู้สึกว่าสหรัฐจะไม่ยอมในกรณีที่จีนเอารัดเอาเปรียบในเรื่องการค้าขายในเรื่องการลงทุน แม้กระทั่งเรื่องเงินหยวนก็ตามแต่สหรัฐก็มองว่าจีนนั้นใช้เงินหยวนพยายามที่จะให้อัตราแลกเปลี่ยนนั้นไม่สมจริงสมจังเพื่อสร้างความได้เปรียบในการส่งออก พูดง่ายๆก็คือว่าบารักโอบามาเนี่ยต้องการที่จะยกให้คนอเมริกันเห็นว่าสหรัฐนั้นไม่ใช่เป็นยักษ์ใหญ่ที่กำลังย่ำแย่ จีนกำลังทะยานขึ้นมาและทำให้อเมริกานั้นต้องตกหล่นหายไปในเวทีระหว่างประเทศ เพราะว่าโอบามาเองนั้นปีนี้เป็นปีหาเสียงด้วยครับ ต้องการที่จะให้เห็นว่าอเมริกานั้นไม่ได้ลดน้อยถอยความสำคัญลงไป เพียงแต่ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ยุทธศาสตร์ต่างๆ นานาทั้งการทหารทั้งเศรษฐกิจและการเมืองเท่านั้น แต่ว่าจีนก็พยายามจะบอกกับสหรัฐครับว่าอย่าเข้ามาแทรกแซงกิจการในเอเชีย เพราะว่าจีนถือว่าการที่สหรัฐเข้ามาพูดถึงเรื่องทะเลจีนใต้พูดถึงกรณีระหองระแหงระหว่างจีนกับประเทศเพื่อนบ้านนั้น เป็นเรื่องนอกเหนือความ รับผิดชอบและ เกินกว่าที่สหรัฐจะเข้ามายุ่มย่ามได้สหรัฐอ้างว่าตัวเองนั้นเป็นมหาอำนาจโลกและเป็น Pacific Power คือเป็นประเทศเป็นอำนาจในเอเชียและแปซิฟิกด้วย เพราะว่าส่วนหนึ่ง ของสหรัฐนั้นอยู่ในแปซิฟิกนี่แหละครับคือสิ่งที่บารักโอบามาเปลี่ยนน้ำเสียงครับเดิมพยายามจะยกจีนเป็นตัวอย่างของนวัตกรรมของการลงทุนในการศึกษาแต่ว่าพอภาพของจีนบวกขึ้นไปเรื่อยๆทำให้สหรัฐมีภาพลบบารักโอบามาต้องกลับมาพูดใหม่ครับว่าจีนเป็นคนขี้ขโมยเอาทรัพย์สินทางปัญญาของเราไปฉะนั้นอเมริกาจะไม่ยอมจีนที่จะทำอย่างนี้กับอเมริกาอีกต่อไปครับดูให้ดีครับว่าโอบามาต่อจีนนั้นปรับเปลี่ยนท่าทีของโอบามาตลอดเวลาเพราะว่าปีนี้เป็นปีเลือกตั้งครับ
อืม
ก็เรียกว่าผู้นำสหรัฐแต่ละคนนะไม่ว่าจะเป็นผู้นำอยู่หรือว่าผู้สมัครในต่างก็พยายามที่จะหาเสียงทางด้านของนโยบายเศรษฐกิจให้มากขึ้นเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจของอเมริกาเองก็มีปัญหาด้วย
อืม ครับ โชว์ได้
นะคะ โชว์ได้ก็ต้องยกตัวอย่างจากจีนนี่แหละเพราะว่ากำลังมีความขัดแย้งกันอยู่นะคะในเรื่องของค่าเงินหยวนเอยแล้วก็เรื่องของการค้าการส่งออกด้วย
นะฮะโชว์ได้ ครับเอาละฮะวันนี้ขอบคุณคุณเจ้าเอนะฮะ
อืม
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ช่วงหน้ามาดูนะฮะผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้บิ๊กแมตช์นะฮะทีมใหญ่
คือ
โอ้โหทุกทีมเลยผลเป็นยังไงเดี๋ยวก็มาดู
ชนะ จะ
<laughs> พักสักครู่ครับ
พักสักครู่ครับ